สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คนทุกท่านนะครับ พี่น้องทั่วโลกนะครับ บ่มีงานบ่มีคนจ้างไปเฮ็ดงานครับ พี่น้อง บ่มีผู้จ้างเฮ็ดงานนี่ก็ได้มาถางหญ้าในสวน สวนของผู้ที่เพิ่นให้เฮาอยู่นำล่ะครับ ครับก็บ่มีรายได้อิหยัง เงินก็บ่มี เงินก็บ่มีใช้เงินค่าเน็ตค่าหยังก็บ่มีพี่น้อง ท้อหลายตอนนี้ครับ เพราะว่าค่าเน็ตก็บ่มี ค่าข้าวค่าน้ำก็บ่มีครับ ครับ กินข้าวกับแจ่วตำบักพริก พริกก็เอาในสวนเพิ่นนะครับ มาตำกินขอเพิ่นครับ ลำบากหลายเติบอยู่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิสู้ไปฮอดส่ำใดพี่น้องครับ ยุงก็หลายพี่น้อง ยุงหลายหลาย อันนี้พี่น้อง อันนี้คือเฮ็ดให้เพิ่นซื่อๆครับ เพราะว่าเฮามาอยู่ พักอยู่อาศัยที่เพิ่นอยู่นะครับ ก็เลยต้องมาเฮ็ดให้เพิ่นครับ ก็ขอบคุณพี่น้องเด้อครับ ที่เข้ามาเบิ่งครับ จั่งใดก็ถ้าพี่น้องสงสารหรือว่า อยากให้ผมมีเงินซื้อข้าวซื้อน้ำกิน ก็ติดต่อมาได้เด้อครับ พี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับ ช่องทางติดต่อก็เดี๋ยวผมสิลงไว้ในใต้คลิปเด้อครับ พี่น้อง ผู้ใดอยากซอยผู้เฒ่าบ่มีรายได้คนผู้หนึ่งครับ ให้มีชีวิตอยู่สู้ต่อไปครับ พี่น้อง ขอความอนุเคราะห์ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิลงเป็นหมายเลขบัญชีพร้อมเพย์ไว้อยู่ใต้คลิปเด้อครับ พี่น้อง ก็ขอขอบคุณพี่น้องล่วงหน้าไว้หลายๆเด้อครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้ว ถ้าสงสารหรือว่าสิโตนครับ ผมบ่มีงานเฮ็ดครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิอยู่ได้ฮอดอีกมื้อใด เพราะว่าบ่มีงานเฮ็ด แล้วก็บ่มีรายได้ครับ เงินสิซื้อข้าวกินก็บ่มี เงินสิจ่ายค่าเน็ตที่เฮ็ดคลิปมันก็บ่มีครับ ก็บ่หลายดอกพี่น้อง ก็ ค่าเน็ตค่าหยังรวมหมดก็หลายร้อยอยู่ครับ จั่งซั้นมันก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้องผม แต่ก่อนผมก็มีงานเฮ็ดครับ บัดนี้ผมบ่มีงานเฮ็ดแล้ว แต่ก่อนมีงานเฮ็ดผมก็บ่เดือดร้อน ผมก็เฮ็ดงานมา ก็สู้ชีวิตมาจนว่ามาช่วงโควิดนะครับ รายได้ก็บ่มี ก็ใช้เงินที่เก็บเงินเก่าไว้ใช้ เทิงใช้หนี้ใช้สิน ใช้ตั้งแต่มีครอบครัวแต่พู้นน่ะ ใช้จนหมดเกลี้ยงมินลินก็ฟื้นบ่ได้ครับ แต่ประคองตัวเองมาตลอด อยู่ในกรุงเทพฯก็ประคองตัวเองมา ก็บ่มีรายได้อิหยัง มีเขาจ้างเล็กๆน้อยๆ เดือนหนึ่งก็บ่ฮอด 2,000 3,000 นะครับ ประมาณนั้น เดือนหนึ่งเต็มที่ 1,000 กว่าบาท ตอนนั้นเขาเจ้าก็ให้อยู่ในกรุงเทพฯ เขาเจ้าให้อยู่บ้านฟรีนำครับ บ่ได้เสียค่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ เพิ่นให้กินข้าวนำ เพิ่นสิโตนนะครับ บัดนี้ก็ออกมาอยู่ต่างจังหวัด แต่ว่าก็บ่มีเฮือนอยู่ดอก มา เพิ่นหมู่รุ่นเดียวกัน เพิ่นเห็นลงในเฟซบุ๊กว่าลำบาก เพิ่นเลยให้มาอยู่นำครับ อยู่ในสวนเพิ่นครับ ครับ ในสวนที่ผมมัน นี่แหละครับ ในสวนนะครับ ครับ เป็นกระต๊อบ เป็นนั่น กระต๊อบเพิ่นเก็บของครับ เพิ่นให้อยู่นะครับ อยู่ฝั่งทางนั้นครับ ต๊อบ เพิ่นไปเก็บของ เก็บอุปกรณ์เครื่องมือ อันในสวนเพิ่นนี่แหละครับ ยุงก็หลายพี่น้อง ครับ พี่น้อง เดี๋ยวผมมันถางหญ้าให้เพิ่นจักหน่อยครับ เดี๋ยวจักเล็กจักน้อยครับ เมื่อยเมื่อยเหนื่อยเหนื่อย เมื่อยเมื่อยพี่น้อง เมื่อยหลายครับ ครับรู้สึกว่าเมื่อยพี่น้องเลย ท้อหลาย สู้อยู่แต่ว่าห่าง ร่างกายบ่ไหวครับอายุ62แล้วครับ62สิ63แล้วครับ60กว่า ปี ประมาณ62สิเต็มประมาณวันที่13เดือนหน้านี่ครับ ก็สิย่างเข้า63ครับ ครับ ทีนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามา รับชมด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ กดติดตามนะครับอันให้ผมเฮ็ดช่อง YouTube ก็ยังบ่ทันผ่านเกณฑ์ครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้เงินหรอกครับอีกโดนน่าสิเป็นปีแล้วครับ ตอนนี้ก็ บ่มีเงินสิต่อชีวิตแล้ว อาจสิซ่องอาจสิได้ยุติลงก็ได้ครับบ่ฮู้ว่ามื้อใดครับใกล้แล้วล่ะครับเพราะว่า เดือนนี้บ่มีค่าเน็ตบ่มีค่า ข้าวค่าน้ำครับ อยู่นำเพิ่นอาศัยเพิ่นก็บ่กล้าขอเพิ่นครับบ่กล้ายืมเพิ่นเพิ่นเป็นบุญคุณล่ะเพิ่นให้อยู่ในที่เพิ่นก็ถือว่าบุญแล้วครับพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าสิไปในทิศทางใดครับ ความหวังหลักๆก็คืออยากมี รถซาเล้งครับเพื่อ เอาหารับของมาขายพอได้ ไปขายนำงานนำนั่นนำนี่พอได้มีเงินเลี้ยงเจ้าของนะครับเพราะว่าเจ้าของเฒ่าแล้วเนาะ มันเฮ็ดเวียกหนักๆแบบนี้มันเฮ็ดบ่ได้พี่น้องมันเมื่อยมันสู้บ่ไหวครับ เพราะว่าก้มลงไปก็หน้ามืด มื้อเช้าเกือบบ่รอดครับ ครับแต่ก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นครับเพราะว่าเฮาอยู่เรือนเพิ่นเฮาก็อยู่ซื่อๆบ่ได้นะครับมันนั่งนิ่งดูดายบ่ได้นะครับ เฮ็ดจนมันตายคาหมดแล้วพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องนะครับที่รับชมติดตามครับ เดี๋ยวผมสิลงครับผู้ใดอยากช่วยเหลือผมก็ ผมสิลง ไว้ใต้คลิปเด้อครับเป็นพร้อมเพย์เด้อพี่น้อง เป็นพร้อมเพย์ผมสิลงไว้ในใต้คลิปครับอยากช่วยก็ได้เลยครับได้ผู้ละเล็กละน้อยครับผู้ละบาท2บาทได้หมดครับพี่น้องบ่แม่นเรี่ยไรเด้อพี่น้อง แค่ว่า รับบริจาคซื่อๆรับพอได้ ใจจริงนะผมอยากได้ ซาเล้งเฮ็ด ขายของก็ราคาก็หลายบาทเติบอยู่ตอนแรกว่าสิเก็บเงินไว้ รับจ้างแหละแต่ว่ามันบ่มีมันเป็นนาครับบ้านนอกเฮามันเป็นนารับจ้างนา เขาบ่จ้างแหน่บ่จ้างแหน่มันบ่พอสิได้พี่น้อง ถ้าซื้อกินก็หมดแล้วครับมื้อหนึ่งอะสามคาบครับ ขี้หมูขี้หมาอยู่บ้านนอกก็หมดเป็นร้อยครับพี่น้อง กับข้าวถุงละ20 30 บาทครับข้าวอีกครับ ข้าวบ้านนอกเฮาก็บ่ถูกเด้อครับพี่น้องข้าวบางหม้องกิโลหนึ่งข้าวเหนียว35 บาทบางหม้องก็40 บาทครับ ครับมันบ่คือกันครับพี่น้อง มันก็ นะครับอยู่ไปจั่งซี้ล่ะครับเพราะว่า ญาติพี่น้องก็แตกซ่านะโมกันหนีหมดมันก็เลยได้ใช้ชีวิตอยู่แบบอยู่ผู้เดียวครับ น้องก็หนีหายตายจากไปแล้วลูกหลานเขาก็ไปของเขาหมดเขาบ่ได้ตามหาเจ้าของครับ เด้อขอบคุณพี่น้องนะครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ